คู่ซี้นะครับอย่างหนุ่มนุกธนดลนะครับแล้วก็สาวป๊ายปายโอริโอนะเรียกว่าคู่นี้ยังเป็นคู่สายบุญอย่างนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้นะเขาก็ช่วยเหลือน้องๆตามชนบทแล้วก็สร้างศาลาทำบุญนะครับศาลาการประเรียนให้วัดอีกด้วยเรียกว่าต้องกดไลค์จริงๆนะล่าสุดยังไม่หมดนะครับยังผุดโครงการใหม่อีกแล้วจ้าคุณผู้ชมด้วยการจัดคอนเสิร์ตการกุศลนะครับเพื่อจัดหาทุนสร้างสนามฟุตบอลให้กับน้องๆครับโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนนะครับโดยหนุ่มนุกนะครับได้โพสต์ข้อความชวนแฟนๆผ่าน
จริง
Facebook ด้วยว่าคุณผู้ชมนี่เลยขอเชิญชวนพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงร่วมสมทบบุญกับคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อจัดหาทุนสร้างสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนนะครับ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นี้พบกับนะครับนี่เลยมีศิลปินนะคุณผู้ชมนี่เลยมีลำเพลินวงศกรโจอี้นะครับมีหนุ่มนุกธนดลสาวป๊ายปายแล้วก็มีนะครับนี่เลยทีเล็กด้วยคุณผู้ชมณสนามที่ว่าราชการอำเภอบ้านที่ว่าการอำเภอบ้านกวดอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ซื้อบัตร Stream Live นะครับราคา100 บาทแล้วก็มีการแบบว่าปักหมุดนะครับธนาคารแล้วก็เลขบัญชีนะครับแล้วก็มีบอกว่ารายได้ทั้งหมดสมทบทุนสร้างสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านหนองตะเคียน บอกเลยว่าอยากให้คุณผู้ชมนะครับเรียกว่าไปสามารถทำบุญกันได้นะครับนี่เลยตาม่ที่หนุ่มนุกบอกนะครับจะได้บุญด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ได้ชมความสนุกแบบจัดเต็มนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเงินนะครับสมทบทุนนะครับการจัดสร้างสนามฟุตบอลนะครับคุณผู้ชมโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนซึ่งแฟนคลับนะครับที่อยากร่วมบุญนะครับกับศิลปินนะครับก็สามารถกดเข้าไปที่หนุ่มนุกบอกกันได้นะครับที่แปะไว้ใน
ใช อืม ใช่
Facebook นะคุณผู้ชมเชื่อว่าแฟนคลับน่ารักมากต้องทยอยไปร่วมบุญกันอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
ซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับกับ Streaming Live นะคุณผู้ชม
ใช
ฝากไว้ด้วยนะครับงานดีๆแบบนี้งานบุญแบบนี้นะครับอยากให้ดูกันเยอะๆแล้วก็ทำบุญกันเยอะๆนะคุณผู้ชม
่ ใช่ ใช่แล้วจะบอกว่าบัตรไม่แพงเลยนะพี่ต้นจ๋าแค่100
จริง
บาทใช่ไหม
100 บาทเท่านั้น
เออมันเป็นการแบบทำบุญด้วยกันแล้วก็งานมีวันนี้ด้วยเนาะคอนเสิร์ตเต้าคิดว่าน่าจะเริ่มกิจกรรมบางส่วนไปบ้างแล้วแหละเนาะแต่ว่าคอนเสิร์ตอันเนี้ยเต้าก็ไม่รู้ว่าน้องแบบเริ่มหรือยังหรืออะไรยังไงยังไงก็ฝากแฟนๆนะคะเข้าไป ซื้อบัตรกันได้เนาะถึงตัวอาจจะไม่ได้ดูอยู่ที่งานแต่เราให้กำลังใจผ่านหน้าจอได้เนาะและอย่างที่บอกว่าทำบุญกันถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกับศิลปินที่เรารักด้วย เนาะผลบุญก็จะได้หนุนนำทั้งตัวเราแล้วก็ศิลปินคนที่เรารักด้วยนะคะ เออฝากกันด้วยนะคะ
Okay.